สมัยที่เรียนคือเพจเจอร์
อ๋อ
พอบอกว่าเนี่ย
ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่
<laughs> สงสัยยังไม่พอ
ยัง ยังโทรยังแบบส่งข้อความจีบกันอยู่เลยครับ
อันยังเบาอยู่ อ๋อส่งข้อความโทรหาส่งกรส่งอะไรอย่างนี้
อ่าครับ
ของเธอทันไหมเนี่ยเพจเจอร์
ทันรุ่นนี้ต้องทันครับ
โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไหนไหนพี่มันนี่เปิดดิอืม
โอ้ชิ้นนี้กำลังสวย
อยู่อยู่ตรงนั้นนะฮะสเต็กไข่ย่างก็ได้เลย
เฮ้ย
โอ้ยไม่รีบ
ทันนี่เพจเจอร์ทันเลย
เน้นเหล้า
ทันไหมอ่าพอทันพอก็ทันครับ
เดี๋ยวอ้วน
ตอนนั้น ผมเคยใช้ตอนตอน มัธยม
น่าจะสี่
สมัยมัธยม
สี่ศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์ช่วงนั้นเพจกำลังมา
อ่าครับช่วง แท็กลิงโอ้โห
ใช้อยู่ของมัธยม
รักนะฟันดีนะ
มันจะมีกรเลย
เออเรียกก็เป็นกร
กรเลย
โหแต่เท่มากนะต้องดังด้วยนะเวลาเขาแถวตอนเช้าเนี่ย
ไหนน้ำขิงพาไปดูห้องดิ บรรยากาศวิลล่านะครับที่มาพักที่เขาใหญ่ ชื่อว่า Nowadays นะครับบรรยากาศดีๆอ่ะทักทายกล้องหน่อยครับ
อันตรายมากเลย
ขึ้นไปข้างบนกัน
ชัดเจนไหมคนหนึ่งอนุรักษ์นิยมคนหนึ่งเสรีภาพ อันนี้อันนี้ระแวงอันนี้แบบ เต็มที่
บรรยากาศด้านบนของวิลล่า Nowadays นะครับที่เขาใหญ่ นี่ก็จะเป็นโซน ดาดฟ้าดูดาว ส่วน บ้าน ที่มีห้าหลังนี้ก็คือเป็น เป็นโซนเดียวกันทั้งหมดนะครับเราเหมาหมดเลยฮะ ห้าหลัง นี่ก็จะเป็นห้องผม แล้วก็เป็นห้องแม่ อันนั้นก็เป็นห้องพี่ชายที่ นี่ห้องน้องสาว นี่เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือครับ สวัสดีนะ bye bye หน่อย